เปล่า
แม่ลืมปิดใจครับ อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
สวัสดีครับหลานๆวันนี้น้าปองก็ได้กลับมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลา 02:43 น.นี่คือการวอล์กลองกล้อง เพราะว่าน้าปองอ่ะหายไปนาน ไม่มีกล้องถ่ายแต่ทีเนี้ยเพิ่งรู้ว่า iPhone อ่ะไม่เลยตอนแรกอ่ะตัดต่อใน iPhone แล้วเสียงกับภาพมันไม่ซิงกันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงมันถึงจะซิงกันแต่วันนี้น้าปองได้ไปหาวิธีทำให้ภาพมันซิงกับเสียงได้แล้วน้าปองก็เลยจะมาลองเทสกล้องดูเพราะว่าหายไป หลายเดือนวันนี้น้าปองก็จะมาทำปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋องกินกันก็จะเป็นการเทสกล้องแล้วก็จะเป็นการแบบเขาเรียกว่ากลับมาของน้าปอง โคตรเขินกล้องเลย หลานๆถ่ายหน่อย <laughs> คอมเมนต์ถือเองนี่คือห้องเล็กๆของน้าปองซึ่งในห้องเนี้ยน้าปองได้เลี้ยงสัตว์อยู่ประมาณ10กว่าตัวนั่นก็คือสิ่งที่น้าปองอ่ะเกลียดที่สุดแต่ทีเนี้ยช่วงระยะเวลาที่หายไปเนี่ยไอ้หมิวเนี่ยแฟนน้าปองเนี่ยที่ถือกล้องอยู่เนี่ยมันได้ซื้อหนูแกดบี้มาเลี้ยงตอนแรกน้าปองก็โคตรกลัวเลยแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเสือกหลงรักหนูแกดบี้เฉยเลยว่ะนี่เดี๋ยวน้าปองจะพาดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างตัวสีขาวชื่อบัวตัวนี้ชื่อตาหวานไอ้สองตัวนี้ ชื่อโก้ โกโก้อีกตัวหนึ่งชื่อน้องโบ นี่แล้วก็มีนี่หนูแฮมสเตอร์รู้ดินี่คือคนที่เกลียดหนูนะก็หนูแฮมสเตอร์นี่ก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะมีคนมารับแล้ว อันนี้กล้องมาเนี่ย
เอ้าไม่เอา
สวัสดีครับหลานๆมาถึงที่ครัวของน้าปองแล้ว เราทำมาม่ากินกันอันนี้ก็จะลองกล้องเฉยๆนะครับแบบไม่ได้แบบมีการอ้วกแตกหรือว่าอะไรถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเริ่มกลับมาทำคลิปวิดีโอแล้วกัน
เปิดไฟทิ้งไว้ทำไม
สวยดีทำไมก็ ขั้นแรกนะฮะน้ำประปากินได้ นะ โอ้ใครลืมปิดแก๊สเองลืมปิดแก๊สหรอ
เปล่า
แม่ลืมปิดแก๊สครับ อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย อ้ายเห็นด้วย
โอ้ย
Run.
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกหนู หนูโอ้ขนลุกเลยก็สรุปก็คือยังกลัวหนูเหมือนเดิมแหละแต่แค่ไม่กลัวหนูที่มันน่ารัก นี่มันไม่น่ารักเอาซะเลย ตอนนี้อยู่ในขั้น ตอนการต้มมาม่าให้น้ำมันเดือดนะครับหลาน
Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
โอเคครับน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปอ่ะ น้าปองก็จะเอาถ้วยมาใส่ เหมือนแบบทุกคนไม่เคยต้มมาม่าในชีวิตนี้หลานๆต้องฉีกเครื่องปรุงนะถ้าไม่ฉีกมาม่าจะกลายเป็นรสจืดเลยนะใส่ลงไป อันนี้ต้องใส่นะเพราะมันคือพริกเผา ใส่ลงไป ก่อนที่เราจะใส่น้ำเราจะมีแบบว่าทีเด็ดเลยทีเด็ดนั่นก็คือ ปลากระป๋อง ทำการใส่ปลากระป๋องลงไป ใส่ปลากระป๋องลงไป นี่ดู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 เห็นไหม เทน้ำลงไปเทน้ำแบบยูทูบเบอร์ เสร็จ มาม่าแบบฉบับของน้าปอง เราไปกินกัน มาม่ารอบดึกตอนตี 2นะครับหลานๆเป็นอะไรที่ดีที่สุดในโลก ใบนี้นี่นะครับหลานๆมาม่ายามดึกเรามาชิมรสชาติกันว่าปลากระป๋องนั้นจะรสชาติเป็นอย่างไรมาม่าปลากระป๋องนั้นจะรสชาติเป็นอะไรอย่างไรครับหลานๆ อืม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  อืม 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 ครับหลานๆวันนี้น้าปองก็ได้กินมาม่าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปถ้าคลิปนี้มันถูกอัพลงได้หรือว่าน้าปองสามารถที่จะตัดต่อลงได้ต่อไปนี้น้าปองก็จะทำคลิปนะครับถ้าคลิปนี้ลงได้นะครับน้าปองก็จะกลับไปทำคลิปสร้างความเฮฮาสนุกสนานให้แก่หลานๆอีกเช่นเคยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าปองด้วยนะครับขอบคุณครับหลานๆ ครับก็หลังจากที่ได้ถ่ายมาแล้วก็เอามาตัดต่อก็สามารถที่จะลงตัดต่อได้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากเลยนะครับ หลานๆสำหรับคอนเทนต์ใครที่อยากจะได้คอนเทนต์แบบอวกๆเหมือนแต่ก่อนช่วงนี้ขอพักไปก่อนนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดน้าปองไม่ออกจากบ้านเลยนะครับน้อยมากที่จะออกไปซื้อแมสหรือว่าอะไรพวกนี้แต่นอกนั้นน้าปองก็จะสั่งของมากินที่บ้านสำหรับคอนเทนต์ที่น้าปองคิดที่ว่าจะทำนั่นก็คือจะมาพาไปบุกเบื้องหลังการตัดต่อก็คือในคอมของน้าปองเองว่าการตัดต่อคลิปมันมีขั้นตอนการทำตัดต่อเป็นยังไงบ้างทำ CG ในแบบของน้าปองทำเอฟเฟกต์ในแบบของน้าปองหรือการวาดรูปซึ่งน้าปองก็จะหันไปทำคอนเทนต์ในด้านนั้นแล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของน้าปองนะครับซึ่งจะมาโชว์ความน่ารักของมันแล้วก็จะมาโชว์ว่าเลี้ยงสัตว์พวกนี้จะต้องเลี้ยงยังไงเลี้ยงหนูแกตบี้อ่ะสำหรับคนที่ติดตามน้าปองอยู่น้าปองขอกราบขอบพระคุณนะครับ